สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกแล้วกับคนหากินหมานนะครับช่องอีสานบ้านโคกลาว คลิปนี้ก็สิมาสอนวิธีเกี่ยวเหยื่อลูกปลาหมอนะครับหรือว่าปลาเข็งนั่นแหละ มีน้องๆนักใส่เบ็ดรุ่นใหม่เพิ่นถามมานะครับว่ามันมีจักวิธีนะครับ ของคนอื่นนี่บ่ฮู้นะครับว่าใส่จักวิธีแต่ของผมมีหลักๆอยู่สามวิธีนะครับสิมาแนะนำสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้มาเบิ่งวิธีที่หนึ่งเลยนะครับ ที่เขาใส่กันทั่วๆไปแหละ อันนี้ใส่ใหญ่แน่อยู่เด้อปลาหมอตัวนี้ ใหญ่กว่านิ้วโป้มืออยู่ครับ วิธีแรกอะนี่ ก็ไปตรง ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ทะลุเลย ก็แบบนี้ให้เบ็ดมันทะลุออกมานี่ ให้หัวปลามันเฉียงลงนะครับเพราะว่าปลาคอมันจะกินเข้าไปด้านหัวนะครับ มันบ่กินด้านขวางคือมันบ่ กินด้านหางนะครับมันติดคอมัน อย่างสี่นะครับอันนี้วิธีพื้นฐานเลยล่ะที่เขาใส่กัน อ่ะ มาเบิ่งวิธีที่สองนะครับ เกาะนะครับปักไปด้านข้างนะครับ บอกให้เอาแทงลง ประมาณกึ่งกลางตัวปลานะครับ แต่ว่าบ่ให้เบ็ดทะลุออกมานะครับ ว่างเฉียงไปน้ำผิวมันเลยครับ อ่าอันนี้แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเบ็ดปลายเบ็ดจะบ่ทะลุนะครับ อันนี้ปลายเบ็ดจะบ่ทะลุออกมานะครับ นี่ ฝังเข้าไปน้ำเนื้อมันอย่าให้มันอย่าเลิกนะครับ ให้ผิวๆมันนะครับบัดนี้เวลาว่าง แบบนี้เวลาว่างนี่ บ่แม่นจุ่มลงเลิกนะครับ ประมาณปลายหางนะครับหรือว่านี่สันเบ็ดแบบนี้ก็ประมาณนี้แหละ ให้หางมันตีน้ำได้นะครับเพราะว่าถ้าเท่าจุ่มเลิกมันสิมีพื้นที่ในการว่ายน้ำนะครับ อย่างสีปลาคอกินง่ายขึ้นกันนะครับกินเข้าไปด้านหัวนะครับ แล้วก็ แบบนี้มันบ่เห็นปลายเบ็ด สัญญาณปลาระแวงนะครับก็ใส่แบบนี้นะครับบ่ให้ปลายเบ็ดโผล่นะครับบ่หลุดนะครับเพราะเงียงเงียงของเบ็ดนี่มันก็เกาะเนื้อปลาไว้อยู่คือกันนะครับ อันนี้คือวิธีที่สองนะครับที่ใส่ที่ใส่อยู่ประจำนะครับ อันนี้วิธีที่สามนะครับวิธีที่สามก็คือวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนะครับแต่ว่าตำแหน่งในการเกี่ยวเบ็ดนะครับ ตำแหน่งในการเกี่ยวเบ็ดมันจะเปลี่ยนนะครับ จากเขากอระวางประมาณกึ่งกลางนะครับ บางคนเขาจะเกาะมาด้านท้ายเลยนะครับเพื่อให้หัวปลามันทิ่มลงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่หลายๆคนเขาใส่อยู่นะครับ จะเกี่ยวให้ทะลุหรือว่าเกี่ยวฝังไปใน ในเนื้อปลาก็ได้นะครับฝังเฉียงๆเข้าไปนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่เกาะ ก็คือว่า ง่ายมากที่โคนหางเลยครับ นี่เวลาเกาะแล้วปลามันจะทิ่มหัวแบบนี้เลย เขาต้องการให้มันทิ่มหัวแบบนี้นะครับบางคนเขาคิดว่าปลาคอมันจะกินง่ายกว่า กว่าแบบนั้นนะครับ แต่แบบนี้มันเสียอย่างเดียวนะครับ ปลาตัวน้อยนี่มันมันบ่ทนนะครับมันอาจจะตายได้เหยื่อมันอาจจะตายได้ก่อนนะครับ จะเกาะทะลุก็ได้หรือว่าจะเกาะฝังไปตาม ไปตามผิวแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เพื่อบ่ให้ปลาระแวงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่สามวิธีที่สามกับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งในการเกี่ยวนะครับ ต้องเข้าใจสัญชาตญาณนะครับของปลาคอนะครับเวลามันกินมันจะกินเข้าไปด้านด้านนี้นะครับ มันจะบ่กินย้อนนะครับ เวลามันกินมันจะกินเข้าไป ด้านหัวปลานะครับ แต่กินด้าน ด้านย้อนมันติดคอมันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่ใส่อยู่ประจำนะครับสามวิธีง่ายๆแล้วแต่สิเลือกใส่ด้วยครับสำหรับมือใหม่นะครับ แบบใดที่เฮาสอบแบบใดที่ เฮาไปใส่แล้วมันได้ผลนะครับก็เลือกใส่เอานะครับตามสภาพของแต่ละพื้นที่แต่ละหมายนะครับของแต่ละหม่องนะครับปลามันบ่คือกันขนาดบ่เท่ากันนะครับ มื้อนี้ก็มาใส่ทั้งเหยื่อ เหยื่อปลาหมอ ทั้งใส่เดือนนะครับได้มาอย่างละนิดละน้อยได้เบ็ดมาสี่สิบเก้าหลัง เบ็ดก็ใส่ยาวนะครับเมตรกว่า ประมาณเมตรหกสิบนะครับ กับเมตรสามสิบ เบื้องแล้วก็กดติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้องส่งหน่อยๆ ต้องการคนติดตามเนาะครับ กดติดตามให้นำแน่เป็นกำลังใจให้แน่ แต่ละคลิปที่เฮ็ดออกมาก็อยากให้พี่น้องได้ม่วนไปนำกันนะครับ เบิ่งวิถีชีวิตนะครับเบิ่งธรรมชาติท้องไร่ท้องนาเนาะของภาคอีสานนะครับอีสานใต้นะครับทางนี้ทางบ้านผมอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์นะครับติดชายแดนนี่แหละ ปลากะรุ่นเป็นโลกอะบ่ได้หลายคือทางอื่นเพิ่นดอกมันมันบ่มีแม่น้ำ <laughs> เอาพี่น้อง มื้อนี้สิหมานปานใด เบ็ดใหม่ เบ็ดใหม่ยังบ่ทันได้ลองเพิ่งเฮ็ดแล้วไปครับพี่น้องไปใส่ บรรยากาศก็ดีเนาะครับฝนตก พายุเข้าอยู่เบิดมือเบิดคืนละ อันนี้ก็วิธีวางเหยื่อนะครับ นี่ละมันหวายถึงผิวน้ำแบบนี้นะครับ มาเด้อพี่น้องมายามเบ็ดครับ ทุ่มกลัวแล้วครับ เอ้ยติดแน่ๆปลาหยังปลาหยัง ปลาดุกครับปลาดุก เบิ่งครับ เบิ่งหน้ามัน ตายเลยครับนี่ มันพันอยู่ข้างล่างมันเลยตาย ตายบ่ตายอีหลี อึ๊บเอออันนี้เหยื่อไส้เดือนนะครับตัวแรกแหงหมานพี่น้องเอ้ย มันหมานครับมันหมานตัวแรกแหกหมานมาแล้ว ทำไมมันดิ้นดิ้นอันนี้เหยื่อปลาเข็งนะครับ ถึงได้ปลาคอตัวเดียว โอ้ฝนตกตลอดเลยครับ อ่ะ เด็กๆคือสีหมานก็ดีนะครับมันหมาน อ่ะอันนี้ก็ดิ้น <laughs> ปลาหยัง อันนี้ก็ดิ้นปลาอะไรอ๋อปลาช่อนโอเค เอ้ยปลาช่อนน้อยคือมีแต่รุ่นน้อย โอ้ รุ่นยังสีหลายหลายครับ เออ โอ้ยตัวนี้ดิ้นตับตับโอ้ยไปคอรุ่นนี้อีกแล้ว เบิ่งนี่แหละครับ <laughs> รุ่นนี้หลายครับ เออ รุ่นกำลังสีใหญ่ ได้หลายอยู่ด้วยครับถ้าให้เบิ่งบ่กี่ตัวหรอก ก็ถือว่าสะสมนะครับ <laughs> สะสมหลายๆตัว หลังนี้มีปฏิกิริยาหลังนี้มีปฏิกิริยา ปลาคอครับปลาคองามๆอุ้ยคือพันอยู่ไกลอู้ตัวงามเลย เอ้ย อ่ะพี่น้องครับ งามๆครับ ปลาช่อนสวยๆ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเขาเลยแหละ ฝนตกตลอดเลยนะครับ ตกตกยุดยุดแหละ เรือฝนตกหลายมันก็ ปลามันก็แล่นขึ้นแล่นลงนะครับมันบ่ค่อยสนใจเหยื่อ อันนี้ก็ถือว่างามนะครับ มันหมานครับพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องครับ อันนี้อึ๊บ อึ๊บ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 เออ อุ้ยปลาดุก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  เออฝนตกครับ เออพี่น้องครับโอ้ปลาดุกงามๆโอ้ฝนตกตลอดเลยครับนี่ น้ำท่วมทางยางแล้วนี่ อ่ะยังหมานอยู่ครับหมานหมาน อู้อย่างงามเลย อ่ะอันนี้มีดินนะครับ แต่ดินว่าแห้ง โอ้เนี่ยโอ้ปลาดุกนาครับปลาดุกนา ปลาดุกนาครับปลาดุกนา ดูดูเม็ดดังนี้โอ้ยปลาดุกอีกแล้ว มาครับลากมา โอ้ อ่านี่ครับ ใสสวย สวยงามครับสวยงามพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนตกตลอดเวลานี่ปลาดุกกินดีกว่าปลาโคนะครับ อันนี้ก็ติดเด้อครับ ปลายังไงโอ้ปลาคอ ใช้เหยื่อเป็นกับไส้เดือน เหยื่อเป็นก็จะได้ปลาช่อน อึ๊บเออ เอาเอาเอา ทำยาครับแท้ อ่ะไซส์ไม่ค่อยใหญ่ อันนี้ปลาหมอ <laughs> งามครับ อันนี้ก็ปลาดุกนานะครับ ใส่นี่ก็ทายให้เบิ่งเป็นบางโตนะครับ แต่ ถือว่าทายกับหลายโตอยู่ด้วยครับนี่ อ่ะงามๆครับ ปลาดุกนา อันนี้ผลงานรอบค่ำนะครับยามรอบเดียวด้วยครับหนาว ฝนตกครับ ตกตกหยุดหยุดอยู่นี่แหละ ตอนนี้ก็ลงเม็ดไปปล่อยอยู่ ได้หลายอยู่ด้วยครับประมาณหน่อยๆแต่ว่ามันบ่มีขนาดใหญ่ๆเนาะครับ ส่วนใหญ่ก็ใส่แค่งามๆนะครับ แต่ก็ใส่น้อยนี่หลายครับ ปลาดุก ปลาคอปลาเข็ง อ่ะเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่แม่นน้อยนะครับ กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องครับ ติดตามสองอีสานบ้านโคกลาวให้นำเนี่ย เศร้าๆสวยๆคอยมาเก็บเบ็ดครับ ฝนตกแบบนี้ หนาวโหด คืนนี้กะหลับฝันดีเด้อพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มาเก็บเบ็ดกันครับ หกโมงกว่าแล้วครับนี่ ฟ้ายังมืดอยู่เลยฝนก็ยังย่อยอยู่ อากาศก็หนาวครับมื้อนี้ อันนี้ปลาคอ ปลาขอนน้อย อันนี้ปลาขอนน้อย <laughs> เออก็ยังดี รอบเสาก็ยังมีติดไว้เนี่ย นึกว่าสิบ่มีติดแล้วตัวนี้ <laughs> อันนี้ปลาดุกนา มันคือรุ่นนี้ได้หลายเลยครับ งามๆเลย ตาย ระยะเวลามันห่างกันแห้งนะครับ ถิ่มเบ็ดไว้นี่ ส่วนใหญ่ก็สิตายแล้วครับ <laughs> เออ หลังนั้นดินแห้งครับจากปลาหยัง อ่าปลาช่อนสวยๆ อยู่ในหญ้า หาเป็นโลไม่ได้หรอก ที่บ้านนี้ <laughs> มีแต่ปลาหน้าไม้เลยครับ มีแต่ไซส์สวยๆ ส่วนใหญ่ก็ใส่ลักษณะนี้แหละครับ ใส่เป็นโลเครื่องโลนี่หายากนะครับแถวนี้ มีแต่ปลาน้ำใหม่ รอบเสาก็ยังมันหมานอยู่คือเก่า ให้เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะพี่น้อง อันนี้ อันนี้ก็ปลาดุกนาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตายแล้วด้วย <laughs> บ่เป็นหยังครับ รุ่นนี้อย่างเยอะเลยแถบนี้ หลังนี้ติดเอียนครับ เฮ้ยว่าที่สาวขึ้นมาได้หมุนนุ่ยปุยอยู่ สมันเลิกหลายผมก็บ่สาวแล้วครับ ไม่อยากไปข้ามถึงหัวงูนะครับ <laughs> อ่านี่เอียนเด้อครับเอียน เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับ นี่เนาะรอบเช้าก็ได้ไปเติมกันอีกหน่อยนึง สำหรับใส่เบ็ดรอบนี้ก็ถือว่าผลงานดีอยู่เด้อครับ ยามเช้าก็ยังสี่แหละเฮาทิ้งเวลาไว้โดน มันก็สิ ติดแน่รุดแน่แหละครับ ต้องไปคิดมากนะครับหากินแบบนี้ เอามาหากับเขาเนาะ บ่แม่นว่าสิเอาหาโลสิบโลนะครับ มีมื้อได้หลายมื้อได้น้อย กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วกดติดตามให้นำแน่ กดไลค์กดแชร์ มีหยังอยากแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปหน้าพอกันไหมสิมีหยังมาให้เบิ่งอีก ตามเบิ่งเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณครับ